อีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดในการมาไหว้พระ เป็นอีกจุดเช็คอินของจังหวัดกาญจนบุรีที่งดงาม นั่นก็คือวัดเขาสูงแจ่มฟ้านั่นเอง ได้ทั้งทำบุญได้ทั้งถ่ายรูปกับมุมสวยๆมากมายภายในวัด แต่มีมุมหนึ่งที่เป็นความโดดเด่นเลย ก็คงจะเป็นเจ้าเสาโทริอิแบบญี่ปุ่นนั่นเอง เป็นเส้นทางเดินขึ้นไปไหว้พระด้านบน หากไม่อยากเดินขึ้นไปหรือมีผู้สูงอายุมาด้วย ก็สามารถนำรถขึ้นไปจอดด้านบนได้นะครับ ไปเที่ยวที่ไหนในสถานการณ์แบบนี้ ก็ต้องวัดอุณหภูมิและฆ่าเชื้อกันก่อนนะครับ เพื่อตัวเราเองและคนรอบข้าง การไหว้พระทำบุญปิดทองเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับ เราเองก็ไม่พลาด ปิดทองไหว้พระเสร็จแล้วก็ขอเดินชมความสวยความงามของวัดต่อนะครับ มีสกายวอล์กด้วย ถ้าเป็นกระจกก็คงจะดี แต่เป็นเหล็กแบบนี้ผมก็ขอเดินสายกลางก็แล้วกัน มันรู้สึกมั่นใจกว่า เดินมาเยอะแล้วก็ขอแวะพักดื่มกาแฟสักแก้วก่อนนะครับ เพราะด้านบนนี้มีร้านกาแฟไว้บริการด้วย ส่วนผมก็นั่งรอไปเรื่อย ชักอยากจะเป็นนกที่อยู่ในรังแล้วจริงๆ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอเดินเส้นทางเก่าอีกรอบนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม